โอ้โหห้านาทีคนมารอขนาดนี้ ขาหมูบ้านไร่นะครับขาหมูที่ไม่ใช่บุฟเฟ่แล้วคนเยอะขนาดนี้นะ ตัวคากิเขาจะมีความแบบหนึบหนึบหอมหอมดีครับหนังแบบลุยละลายไปเลยครับ อันนี้โคโค่ทำขาหมูมากี่ปีแล้ว
เดือนเดียว
อันนี้บอกเลยขิงเนี่ยนี่คนอ๋อ สวัสดีคนดูทุกคนครับวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปร้านขาหมูที่เป็นกระแสมากเลยตอนนี้ฮะเป็นร้านขาหมูที่น่าจะเป็นกระแสที่สุดในโซเชียลตอนนี้แล้วนะเจ้าของร้านเนี่ยเขาเป็นผู้หญิงใช่ไหม
ใช่
ต้องบอกว่าเขามีแฟนเป็นคนเกาหลีแต่เขาตั้งชื่อให้แฟนคนเกาหลีเขาว่าชื่อสมชายนะแถวพระยาสุเรนซอยสิบเก้านะครับทุกคนอะไรอร่อยนะไข่อะไข่
ไข่อร่อยไข่อร่อยมาก
ไข่มะตูม
ไข่ครับ
คากิก็ถูกมากจานหนึ่งแค่ห้าสิบบาทอะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่
แต่ก่อนอื่นครับขอฝากนิดนึงครับผมขาหมูอ่ะหลายๆคนกินแล้วกลัวกลัวที่จะแบบ
มีไขมันเยอะอ้วน
เออกลัวอ้วนไม่ต้องกลัวครับผมฝากหน่อยครับเบฟิต้าของผมครับผมใครอยากจะลองลองได้นะครับผมรับรองว่าขับถ่ายนี่สะดวกสบายมากมายนะครับตอนนี้มีอยู่สี่อย่างครับผมถ้าใครอยากจะขับถ่ายสบายกินแล้วไม่ต้องห่วงเลยว่า เฮ้ยสุขภาพเราจะไม่ดีฝากเบฟิต้าไว้ด้วยนะครับฝากหน่อยนะครับไป let's go ครับพระยาสุเรนซอยสิบเก้าฮะโอ้ ห้านาทีคนมารอขนาดนี้ ถึงแล้วครับผมขาหมูบ้านไร่นะครับโอ้ยผมไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้เลยนะคือคนรอคิวแบบเยอะจริงๆนะผมไม่ค่อยเห็นนะขาหมูที่ไม่ใช่บุฟเฟ่แล้วคนเยอะขนาดนี้นะแบบ
คือเพิ่งเปิด
แล้วก็เพิ่งเปิดด้วยครับแล้วคือสุดอะเปิดร้านไปได้แค่ประมาณแบบสิบนาทีคนมาต่อแถวขนาดนี้คือ
อ๋อจริงๆเขามารอกันก่อนเปิดร้านอีกนะ
ที่จริงเขามาก่อนเปิดร้านทำไมเราไม่มาตีห้า
มาทำไม
ตีห้านั้นไม่น่ามีคนเลย
แต่คนต่อแถวเยอะมากครับเดี๋ยวรอระหว่างนี้เดี๋ยวรอได้คิวปุ๊บไปเดี๋ยวมาให้ดูว่าขาหมูบ้านไร่ทำไมถึงเป็นกระแสครับ มาได้คิวเราแล้วครับผมคือต้องยอมรับว่าคนเขาเยอะมากๆนะฮะเนี่ยเขาก็ยังสับไม่หยุดนะคือคนเยอะมากๆบอกแล้วให้มารอตั้งแต่ตีห้า
ไว้
ล้อเล่นล้อเล่นเปิดทุกวันป่ะครับโคโค่
รอเล่น เปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์
อะ
เปิดไม่ทุกวัน
ก็เอางี้หยุดวันจันทร์แล้วกันพูดอย่างงี้หยุดวันจันทร์เปิดเริ่มเปิดตั้งแต่กี่โมงนะ
หยุดวันจันทร์ เปิดสิบโมงครึ่งจ้ะ
หรออันนี้โคโค่ทำขาหมูมากี่ปีแล้ว
หนึ่งเดือน
ฮะ
หนึ่งเดือนเดือนเดียว
อันนี้บอกเลยขิงเนี่ยนี่คนอ๋อ นี่เป็นไงนี่แค่เดือนเดียวนะคนยังขนาดนี้คากิอร่อยมากเขาบอกว่าไข่ด้วยไข่ยังไม่หมดเนอะอุ้ยไข่น่ากินมากอะดูดิ
ใช่มีอยู่ เป็นต้มแบบว่ายางมะตูมข้างใน
เฮ้ยน่าเจ๋งเนาะ
ตอนแรกๆนะ น่าจะเป็นเพราะว่าเราเป็นอินฟลูเป็น TikTok เป็น TikToker อะไรอย่างนี้
อ่าเราไปสู่ด้วยอ่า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 
แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่คุณภาพเนาะเออ
อ๋อ สูตรจากใครนะครับ
คิดเองหมดเลยจ้ะ
จริงปะเนี่ย
ใช่ จริง ๆ เป็นคนทำกับข้าวไม่เป็น แต่ว่าเรา
อ๋อ
ย้ายไปอยู่เกาหลีกับสามี
อ๋อ
แล้ว
คุณสมชายเหรอ
ใช่ ก็เหมือนไปอยู่นู่นอาหารไทยมันแพง
อ่า
ไม่อยากซื้อกิน เราก็ต้องฝึกทำอาหารไทยเองอยากกินเมนูอะไรก็ต้องทำเองอืมก็เลยเหมือนเป็นเมนูที่แบบ
อ่า อ่าฮะ
อยากให้คนเกาหลีลองทานอยากทำให้สามีทาน
อ๋อ
ก็เลยลองทำเขาชอบแต่ตอนนั้นเราก็ยังทำไม่เก่งอยู่ดีเพราะเป็นคนไม่ไม่ทำอาหารอยู่แล้ว
แล้วเรียนรู้กี่ครั้งครับ
ก็จนเรากลับมาอยู่ไทยนี่แหละจ้ะพอกลับมาอยู่ไทยอ่ะเราเริ่ม
อ๋อ
ทำกับข้าวทุกวันคือทำทุกวันมันก็เหมือน
เก่งขึ้นเรื่อยๆแหละอ๋อ
เก่งขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้เริ่มเริ่มอยากขายทุกวันเสาร์เราก็จะทำกับข้าวขายหน้าบ้าน ก็คือเมนูข้าวขาหมูเป็นเมนูที่คนแบบอยากให้กลับมาขาย
ทำอ่ะเยอะที่สุด
ใช่เราขายที่บ้านนอกอ่ะบ้านนอกมากนะ
อ่าตอนนั้นอยู่จังหวัดอะไรนะ
เพชรบูรณ์จ้ะ
อ๋อนั้นอยู่เพชรบูรณ์แต่ให้รีบมาเร็วหน่อยก็ร้านเปิดตอนสิบโมงครึ่ง
ใช่ สิบโมงเริ่มรับคิวตอนเก้าโมงสี่สิบจ้ะ
โอ้โหผมรอชั่วโมงนึงขนาดผมมาสิบโมงสี่สิบนะเอางี้เดี๋ยวขอลองเลยดีกว่านะไม่แบบพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวผมสั่งไปให้ไปชิมข้างในแล้วกันแล้วขวาเขาจะว่างคุยกับเราด้วย
ใช่ ใช่วันนี้ยุ่งมากเลย
นะฮะ ผมเชื่ออันนี้บอกเลยขิงครับ
บอก
โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปข้างในนะครับขอบคุณครับไปไปเจอข้างในกันสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะได้เลยได้เลยตามสบายเลยจ้า
โอ้ยครับขอบคุณครับอันยองอาเซโยครับพี่สมชาย
ไม่พักใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ผักครับผมเป็นผลไม้ได้ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับเป็นไงครับพูดไทยชัดกว่าผมอีกครับ ขอบคุณนะครับพี่สมชายขอบคุณมากครับขอบคุณครับลาดครับน่ากินมากเลยฮะน่าสนใจครับเอออันนี้เป็นเนื้อล้วนก่อนนะ โอ้โห หนังหนังอร่อยมากหนังแบบลุยละลายไปเลยครับส่วนตัวผมนะผมชอบหนังมากกว่าเนื้อเนื้อเขาก็โอเคนะครับโอเคเลย แต่หนังนี่คือแบบลุยเลยครับดีมาก ลองผักดองลองผักดอง อือหือ อือหือนี่ดูไข่เขาอันนี้
ไข่อร่อยมาก
อันนี้บอสเป็นคนบอกว่าอร่อยมากแต่พี่ไม่เชื่อ เออไข่เขาอร่อยนะนุ่มแล้วก็มีความแบบดีอ่ะ อือหือ
แต่แต่ถ้ามาเช้าเช้าอาจจะไม่นานมากแต่ประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
อืม ส่วนมากมากินวันไหน
เสาร์อาทิตย์
อืม
ไหนรสชาติเป็นไงบ้าง
กินแต่กลับเลยเดี๋ยวนี้ อือหือนี่ครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซูมนะซูมนะ
คากิดวบดาบอย่าไปกลัวมันครับ ไปฮะ อือหือตัวคากิเขาจะมีความแบบหนึบหนึบหอมหอมดีครับ เขาทำผักดองได้ดีนะ
เก๊กฮวย เก๊กฮวยอะไร
ไม่ได้มีความเปรี้ยวแต่มันจะมีความเค็มของผักกาดดองแล้วก็ตัวน้ำพะโล้ใส่เข้าไปมันจะมีอมหวานนิดนึงอร่อยอันนี้หนังเนื้อ ไข่ สมชายเป็นคนที่ขยันมาก เนี่ยเอาจริง
ขยันจริง
สมชายขยันมากๆแบบมีความแบบเห็นป่ะอันนี้คือคนเกาหลีแท้ๆนี่คือแฟนของพี่โคโค่เขานะ พี่สมชายเนี่ย เนี่ยคือแบบ
ไม่สนใจแล้วไม่สนใจแล้วทำงานไม่สนใจ
มีความแข็งแรง
เหนื่อย
เหนื่อยครับ อันนี้ก็น่ารักน่ารักน่ารัก
เหมือนพูดไม่ได้พูดให้เราฟังนะ
เห็นไหม
พูดให้โคโค่ได้ยิน
อันนี้ไม่ได้บอกผมบอกโคโค่นะครับ
บอกให้โคโค่ได้ยิน
บอก อ๋อ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับไปครับลองครับขาหมู อือหือ อืม อือหือ โอ้ยสุดยอดเลยอันนี้อันนี้น่ากินมากเลยอันนี้ก็โคตรน่ากินเลย อันนี้ครับ นี่ครับผมขาหมูหนังเนื้อไข่ครับผม น่ากินฮะอันนี้น่ากินมากแล้วรสชาติคือน้ำน้ำน้ำขาหมูไม่หวานมากด้วยนี่ครับ
เห็นพี่บูกินแล้วก็หิว
อืม หิวเลยเหรอพี่
อือหือโดบดาบมากเลย
ดวงดาว
มันสะบวบน่ากินมาก
ว้าว
นี่ ไปครับ
ในสิ่งที่สนใจ
ร้านนี้คือที่จริงโดยรวมถือว่าดีนะครับแล้วน้ำน้ำขาหมูอร่อยมากจริงๆก็ไม่แปลกใจว่าทำไมของเขาคนเยอะตอนแรกผมนึกว่าเอ้ยเป็นเพราะแบบโคโค่คือแบบคนในโซเชียลหรือเปล่าคนก็เลยแบบมาแต่จริงตอนนี้พอไปกินก็ไม่ใช่นะเพราะของของเขาก็อร่อยนะ
อืมรสชาติดี
อืมรสชาติดี ตั้งแต่ผมมาตั้งแต่สิบโมงครึ่งอ่ะจนตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วโต๊ะเต็มตลอดเข้าออกเข้าออกแล้วก็คนซื้อ
สั่งกลับบ้าน
กลับบ้านก็ตลอด
เอาอีกจานก็ได้
อือหือ เชื่อบอลแล้ว ไข่เขาอร่อย
สวยมากเลย
มาใส่น้ำเอง
หมูสวยมากเลย
นิดหน่อย ผมกินน้ำแห้งๆบอสพี่ไม่รู้ว่าพี่จะ
หมดแล้ว
โทษนะบอสนะ
บอส มึงไม่ได้กินอะไรแล้วนะวันเนี้ย
บอสโทษที
เต็ม
ไปครับ อืม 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 อืม
หกฟองอ่ะบอส
กินไปยิ้มไปมันมีความสุขนะพี่นะ
แล้วแฟนพี่พีชอยู่เมืองไหน
ได้ได้ได้
อืม
ผมไม่เคยเห็นพี่กวาดข้าวขนาดนี้เลยนะ
หวานเหมือนแบบพยายามเอาให้หมดอ่ะ
โอ้โหแบบ แบบเหมือนกับแบบจานต่อไปไม่ได้กินแล้วอะไรเงี้ย
กินข้าว เป็นคนกินข้าวหน้าเลี้ยงอ่ะ
เรามาคุยกับพี่โคโค่กัน
มาคุย
อ๋อมาคุยครับ อันนี้ก็ก็เขียนแล้วเขาเขียนไว้ไงว่าชิมฟรี อันนี้ทำเองเลยใช่ป่ะเขาบอกว่าตรงนี้มีจุด
ทำเองเป็น น้ำพริกเผาอย่างนี้เลย
เป็นน้ำน้ำพริกมีเยอะมาก มีหลายรสชาติอยู่ป่ะครับ
ใช่จ้ะมีพริกเผามีหมูซิ่งมีตาแดงมีปลาร้าจ้ะ
เปิดอังคารถึงอาทิตย์
ใช่
เปิดอังคารถึงวันอาทิตย์สิบโมงครึ่ง
จนของหมดก็ประมาณบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามจ้ะ
จนของหมด อุ้ยบอกเลยอีกแล้ว
ขิง
แวะมาได้นะครับพระยาสุเรนระหว่างซอยสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดนะครับผมขาหมูบ้านไร่อร่อยแต่ว่า
ใช่ รสอะไรรสชาติอะไร
พริกเผาว่าอร่อยอ่ะ
พริกเผาก็เป็นพริกเผาของเราด้วยจ้ะเป็น
ขายของตัวเองหมดเลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทำป๊อปคอร์นขาหมูอะครับ
กลัวจะไม่มีคนกิน
ไม่แน่
อ่ะเดี๋ยวลองดูก็ได้จ้ะ
ลองดูนะ <laughs> ฝากร้านพี่โคโค่กับพี่สมชายนะตอนนี้พี่สมชายตอนนี้เอาตรง
ยังไม่หยุดเลย
ยังไม่หยุดเลยนะอย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันนะครับฝากทุกคนด้วยครับขาหมูบ้านไร่ เยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
ไม่หยุดนะเดี๋ยวเราคิดตังค์ก่อนไป